โอ okay. เคไ,ไหนโดเซ้ไปทางไหนโอเคอ่ะอัดแล้วเนี่ยก็ขอาการาบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Bioshock ซึ่งตามชื่อคลิปครับคือวันนี้เป็นวันน้องว่างที่ผมไม่ได้คิดจัดอะไรซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจที่อยากอยากให้ผมเออเกี่ยวกับ Bioshock ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพราะผม รู้สึกว่าเกม Battle c h o นี่มันก็เป็นเกมเก่าแหละแต่เนื้อเรื่องมันดีเอ้ยขอตังค์เลยอุย้ยตกใจตกแท้หมดเอปึ๊บรู้แล้วไม่ต้องบอกอุย้ย สไรรัไหลดอเอาบ้างดิโอ้โหแพงชิปหายเอาตังมาหมดทุกอย่าง ัลแหมพื้นที่กวา้างงนี้นี่ต้องมีอะไรแงางๆเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะผู้ชม i see you're caught up in some kind of jam here if you could see fit to let us through to where they keep the shock jockey i'm like what i'm like i'll lock it yeah. เออมาตงมาฆ่าอะไรเอาเห้ไปเอาลูกตองมนันนี่ลูกตองช่วยได้ทุกอย่างเอ้ยเอ่อเอาเลือดดีกว่าพอหลังๆนี่เกาะน,นี่ แทบไม่ค่อยมีผลละปลอยสุดยอดล็อกพิกษอ๋อถ้ามีล็อกพิกก็สามารถเปิดประตูตได้เออก็ระบบเกมเก่าแล้ว,กกลว,ลวครับเฮ้ยอะไรวะโอเคงั้นเราไปทางนี้ก่อน เหี่ยเมเดินมาไม่ดูอะไรเลยเองเนี่ยนำพาค่าโอเคค่าค่าด้วยอาวุธเมเลก็จะทำให้ได้เลือดเพิ่มขึ้นถึงนะโอ้ไม่เอาไม่เอา RPG เนี่ยไม่ไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่เลยลำสุดของปืนปืนก้นกับลูกซองเลยแหละ เอ้ยชอตกันดิเอาเลือกช็อตกันเนติมกระสุนตป๊อไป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 ขอได้ไหมอลิซาเบตอ้ไอ้ดีปั่นใช้ได้เว้ยให้ตายเถอะ โอยเออสู้อย่างลูกผู้ชายลูกผู้ชายจประเภทไหนวะอย่างไรดังห้าเอาไปเอาไปอะไรโอ้ยเอ้ยโอ้ย้ยเอากาไป ừ ai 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 liệt Ai liệt ừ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  Này, ừ ừ ừ กาเอกาเออีกาเอเออไม่อยากทำแล้วเว้ยไปสักทีล่อยให้ไป ให้เจอตัวนะไม่ง,งั้นเดี๋ยวพ่อจะยิงให้ไส้แตกไปเลยไม่ตายปั่นใช้ได้เนี่ยไอ้หมอนี่เลือกที่จะไม่สู้ตัวเองแกงแง่ล่ะเพราะเรามัน โอ,โ,อโอ๊ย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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวยิงไม่โดนสุดเลยโอ้โหไม่มีที่ตําตานเลยเอตาตังมาเนี่ยว่ายจะถึงจะหมดอะไรเนี่ยฮะทำไมเลิกไอ้หมอเนี่ยอะไรเรา นี่ไเกดว่าเป็นคนขวัญอ่อนนี่ผมตกใจไปนานละโอ้ยตกใจที่สุดคืออลิซาเบธนี่แหละไหนชื่อเป็นพนสกรลโอเคเอามาก่อนอืมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป,ปืนนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือกระสุนจะหมดเอาเท่าที่มีก่อน อะไรเนี่ยฮะเดินมาไม่ดูอะไรเลยเซย์ไฮ่อ่าแก ได้ป oh. uh ันดีหมอหนี่ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้จะบุกเข i l l เฮ้ยไหนไหนไหนเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออขอคุ้มๆหน่อย ไปเลยได้ลุยอะไรเอาเหอะเอาเหอะเด้อเด้อเด้อเดเดอเอได้ลองพลิกเวงหนึ่ง ไอ,อฮีโร่ที่ไหนล่ะสันโอ้โหแต่ละอยา่างเอาตรงๆเกมนี้ผมว่าผมอเออจึงเด็กเกมไปเจ็ดร้ เฮ้ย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 เขาเองกินทหารกันแบบไหนวะเนี่ยิงแล้วก็ซัดไปเลยเม็ดนึงเอาซัดอีกรอบเอาไปอีกรอบนึงโอ้ตายยากเว้ยสรอบถึงตายโอ้โหถึงใช้ได้เนี โเ้ยลงไปนอนกันโอ้ยนี่ว่าแล้วปืนปืนกลหนึ่งมันต้องดีกว่า

เหมือนมีแววว่าข้างหน้าจะได้บูชัดเจนโอ้โ oh ห ไปไปไปเอ้เดี๋ยวนาคนไดรู้เองว่าว่าตัวเธอคือใครแหละจังหวะนี้มีอะไรเอาหมดครับจังหวะนี้วู้ s There was no pain I would deny them, no betrayal I would not gladly give. And when I had scorched the hearts of all who loved me, the prophet said there is nothing you can do for which I will not forgive you. For God has granted me sight, and through his eyes, even you are loved. Hmm.

จะให้ห้อยอีกนานไหมครับออกมาได้รักยิงอ่ะต้องการเครื่องทุบแรงอยู่พอดีอ๋อเปิดได้ทีละอ,อย่าง quá cái số một chép chép thương khu thuật lan còn

เลยอ่ะตำติงอ้าวไหนโอ้โหถามตรงเลยเถอะเป็นชาบว่าจะขายแพงไปไหนวะครับคือไม่กะให้เราอันนี้เลยแหละอันนี้ก็เหมือนกันเลย ไม่ไม่ได้อยากเอาเว้ย R B ีมันเกมนี้มันยิงยากช่วงต้นเกมอ่ะโอ้รู้สึกไม่ดีเลยนะัะ

เออเ yeah, ยเมนแต่เราต้องใช้ล็อกปิกห้าเฮ้ยเยบ ้าหมามันซีมาทางนี้อ๋อตามรอยอาตามรอยไป ไปละขึ้นไปก่อนละทำอะไรอ่ะโอ้ยอ๊ะออะ đông ma, đã không có à... có sẽ không làm gì. bỏ cái tún ông mắt, นี่ไม่สกินปืนทองอะก็ไม่ใช่สิเขอขึ้นไป ơi, oi Ôi ôi. Lúc toàn xưa đây lúc Bọt lúc toàn sẽ My men and I are doomed. The one as noble custom was at Little Big Horn we shall not yield to colour oh. uh stopped in his -huh. tin soul. But my scout has seen him Booker DeWitt is coming here to the hall tốn đồ ăn Ê Tài tắc gì đúng ạ Yeah. ขาที่เปิดถังให้ไหนมีมีอะไรใหม่แถวนี้เอ,อ้ยเ้ยเ้เ,เดี๋ยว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 ไ ขายขายขาย,ย,ยนี่เหมือนโลดในเกมนี้เขาไม่ค่อยมีผลอะไรเลยเนี่ยไงหนุม่มอ่ยใส่สายฟ้าจนหมดอ่ะเอ้ยเอ้ย ก็จะได้จัดไปเราส่งเคาะให้อืม oh, oh, oh. เ,ขเขาขอให้เราก็ต้องจัดไปโอ้ เห็นแบบนี้เราไม่ใช่เราไม่ใช่คนคนเร็วนะเว้ยก็เขาขอมาเราก็จัดให้เราไม่ใช่คนเร็วอย่างที่คิดอ้าวให้เข้ามาทำไมนี่ แ,หหนหนแ่หน้าแปลกมาโอ๊ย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 โอยเจ็บเสียเลือดฟรีเลยได้ขอนูได้ไหมแม่หน้าแปลกตรงนั้นหน้าแปลกมากครับเนี่ยว่า ทำไมในคัทเซมันเป็นปืนแบบธรรมดาแต่ไมของผมมันเป็นปืนสีทองเนม่สงสัยสกินมีผลเลยนะกับความแม่นอชือ้อชือ้ก็บอกแล้วลุงผมไม่ผมไม่ได้คนเลวซะหน่อยลุงขอมาผมก็จัดให้ ฮ oh yeah. ั้นเน,นี่ can, ขากลับต้องมีอะไรไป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  ยังเหมือนเดิมอ่ะขอลองอะไรนิดยจิโอ้ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอย่าพึ่งจะต้องหมดแปบบ๊บอ้อเอ,อือตายเล่นมาครั้งแรกถึงตาย แม่เอาว่าผมขอจบก่อนละกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นคลิปว่างๆที่ผมมาเล่นเฉยๆครับก็แต่ถ้าใครที่อยากให้ผมเล่นจนจบในเรื่องก็เม้นมาครับเดี๋ยวผมจะอาจจะทำนะครับถึงแม้มันจะเป็นในเรื่องเก่ามันจะเป็นเกมเก่าแล้วในเรื่องคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าผมว่ามันเป็นเกมที่เนื้อเรื่องมันดีมากเลยอ่ะผมขอหยุดหน้าตรงนี้แล้วกัน ก็เช่นเคยหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมนี้ก็สามารถที่จะเมนมาได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะจะ,จะทําให้เดี๋ยวเล่นตั้งแต่พาร์ทไม่ใช่ถึงตั้งแต่พาร์ทแล้วว่าเล่นตั้งแต่จบตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มจนจบเนื้อเรื่องแล้วก็อาจจะทำ DLC ของเรื่องนี้ด้วยถ้าเกิดว่ามันมีนะ ก็ไว้แจ้งคลิปหน้าครับสาวัสดีครับ